สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ได้เวลามากระจายความสุขกับข่าวบันเทิงดูสนุกกันอีกเช่นเคย แต่ที่แซ่บสุดยอดก็ต้องยกให้สาวยาย่ากับสาวคิมเบอร์รี่เลยค่ะ
แหมแหมตั้งแต่ขยับสถานะมาเป็นพี่น้องสนิทสนิทก็ดูเหมือนว่าพี่หมากปริญกับน้องคิมเบอร์รี่ จะมีภาพหวานออกมาเรื่อยๆ ล่าสุดก็หวานเข้าไปอีกระดับกับภาพหนุ่มหมากถ่ายเซลฟี่กับสาวคิม ที่ดูยังไงยังไงก็เหมือนกำลังจะจุ๊บแก้มสาวคิมจริงๆนะ
อ๋ออืมอันนั้นก็งานค่ะ จริงๆก็ถ่ายหนังสือด้วยกันนะคะ ก็ไปถ่ายที่เอ่อพัทยามาค่ะ ล่าสุดนี่เอง
หลายคนเห็นภาพนึกว่าเซลฟี่เอง
โนไม่มีค่ะ เข้าไปดูใน ไอ จี ได้เลย ไม่มีรูปนี้แน่ๆค่ะ แล้วก็มันเป็นงานนะคะ เยอะเกินไป ไม่ได้ไม่ได้จูบปากเนาะ <laughs> ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
มีอีกข่าวหนึ่งกับคิมเขาบอกว่าเหมือนเราช่วงนี้เราแบบเรื่องเยอะอะไรเงี้ยไม่ยอมให้สัมภาษณ์
เราอยู่สัมภาษณ์หลังพี่หมากตลอดเลยนะ <laughs> ซึ่งแบบงงมากเลยว่ามาได้ยังไงแล้วก็ที่บอกว่าจิ้มโทรศัพท์อะไรใช่ไหมคะ เราแยกกันกลับบ้านตลอดทุกครั้งไม่มีการรอคอยอะไรใครเลยอยู่แล้วด้วย
แม่ต้องยอมให้เขาจริงๆค่ะสำหรับคู่จิ้น เอ็น วาย ณเดชน์ยาย่าที่นอกจากจะมีแฟนคลับชาวไทยแน่นแล้ว ล่าสุดมีแฟนคลับชาวเวียดนามเขียนข้อความชื่นชมคู่นี้อีกด้วยทำเอาสาวยาย่าซึ้งมากๆ
อ๋อที่เป็นในแบบเขียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ น่ารักมาก น่ารักมาก เขาเขียนได้แบบว่า ซึ้งซึ้งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ อ่า อ่านแล้วแบบขนลุกเหมือนกันค่ะ เขาเขียนแบบว่า ความรู้สึกที่เขาได้แบบว่ารู้สึกตอนที่เจอสองคนเลย
จัดเป็นงานที่รวบรวมเอาเหล่าซุปตาตัวพ่อตัวแม่ต่างช่องมารวมตัวอยู่ในงานเดียวกันแน่นสำหรับงานเปิดตัวเมดูซ่าหินเสริมมงคลของคุณป๊อปวราวุธที่งานนี้ซุปตาตัวแม่อย่างสาวอ้ำพัชราภาก็ไม่พลาดมาร่วมแสดงความยินดีแม่แต่ดูจากสีหน้าและแววตาของสาวอ้ำแล้วดูไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เพราะเมื่อจะขอสัมภาษณ์ถึงเรื่องรักกับหนุ่มแอมสาวอ้ำก็ปฏิเสธทันทีโดยเผยว่ายังไม่พร้อมจะพูดในตอนนี้และงานนี้เองสาวอ้ำยังได้ป้ากับหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยอีกด้วยแต่ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะแม่แม่ได้เจอหนุ่มกึ้งจังๆก็อดไม่ได้ที่จะถามถึง status ที่โสดสนิทแล้วในตอนนี้ว่า happy ปะ
ดีครับดีครับก็มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลาเนี้ยเอ่อได้ทบทวนในสิ่งที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอ่อโฟกัสในเรื่องงานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาที่เจอเพื่อนมากขึ้นด้วยจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะให้แต่งงานจริงๆตาม plan ก็อยากจะก็จริงๆอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะฮะก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าเป็นยังไง
ด้านเจ้าหญิงแห่งวงการอย่างแอนทองประสมที่หลังจากผันตัวมาเป็นผู้จัด หลายคนก็แอบบ่นว่าสาวแอนจะติดใจเบื้องหลัง จนไม่ขอลุยงานแสดงแล้วหรือเปล่า ซึ่งสาวแอนก็ให้คำตอบมาว่า
ก็รับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอะค่ะ ก็อยู่ที่ว่าช่วงบางช่วงเราก็ต้องเล่นละคร บางช่วงเราก็มาอยู่เบื้องหลังละครสลับกันไปมา ช่วงนี้อยู่เบื้องหลัง ถ้ามีโอกาสก็อยู่เบื้องหน้าเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
คือไม่ได้ติดใจเบื้องหลังจนทิ้งงานเบื้องหน้า
อ๋อไม่ละค่ะแอนชอบทั้งสองอย่างอาจจะชอบการแสดงมากกว่าด้วยซ้ำชอบเล่นมากกว่า
พูดเลย สาวไทยงามไม่แพ้ชาติใดในโลก จะเห็นได้จากเวทีประกวดนางงามต่างๆ ที่จัดขึ้นทั่วโลก สาวไทยก็สามารถไปคว้ารางวัลได้มาเป็นกอบเป็นกำ สวยเลิศเชิดโดดเด่นที่สุด ส่วนซุปตาสาวบ้านเราหลายต่อหลายคนก็หน้าสวยขาเรียวยาว มีความมั่นใจสูงไม่แพ้นางงาม ดาวกระจายโพลในอาทิตย์นี้ เลยมาถามความเห็นแฟนๆดาวกระจายซะหน่อยว่า อยากให้ซุปตาคนไหนเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดนางงามเวทีโลกโหวตและคอมเมนต์กันมาได้ที่ ไอ จี Polyplus จัดให้ คนที่ตอบได้โดนใจฝุดๆก็รอรับของรางวัลไปเลย
เห็นมิ้งใส่สายสะพายแบบนี้ไม่ได้จะไปประกวดที่ไหนนะคะ แค่อยากจะให้เข้ากับธีมดาวกระจายโพลอยากเห็นซุปตาสาวคนไหน เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดนางงามแหมอย่าลืมโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
อลังการมากรับรองว่าดู
กลับมาในช่วงนี้ไม่กระจายไม่ได้แล้ว เพราะว่าข่าวเยอะมากๆ จัดไปแบบไม่เสียเวลากับข่าวของดาวดังคนนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่น้องแองจี้เซ็กซี่สตาร์ก็มาอยู่กับบรรดาผู้ชายค่ะ พามาเที่ยว
เคยมาเมื่อปีที่แล้วสนุกมากติดใจปีนี้เลยบอกว่ายังไงก็ต้องมาอีกให้ได้
แม่แองจี้ดูฟินน่าดูน่าระรื่นยิ่งกว่าถูกหวยนะคะ ก็ใช่ละสิ เพราะงานนี้นอกจากจะได้ enjoy กับหนุ่มๆหล่อล่ำแล้ว ยังได้ตระการตากับงาน International Firework Festival พัทยา สองพันสิบสี่ เทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่คัดสรรมาจาก สี่ ประเทศทั้งอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี และสเปน โอ้ว้าว เรียกว่าอลังการงานสร้างสุดๆ
มากับเพื่อนเพื่อนพี่ๆครับผมนะครับผม
ไทยล้วนเลยนะไทยล้วนเลย
ใจล้วนดูพลุอ่ะดูที่ไหนมันก็รู้สึกมันแบบมันตะการตาเป็นอะไรที่เราไม่ได้เห็นทุกวันอ่ะเราดูทีไรก็ก็ชอบอยากจะดูอีกแล้วเพราะแบบการจุดแต่ละครั้งมันก็แพงใช่ไหมนี่มาจุดให้เราดูแบบโอ้โห
ยิ่งกลางทะเลด้วยแล้วแบบเรามีชายหาดมีเบาะให้เรานอน
ต่อเนื่องอ่ะ ต่อเนื่อง
มูลค่าในการจุดพลุเนี่ยโอ้โหหลายสิบล้านเลยนะ
คือเรา
ตามดูพลุของประเทศไหนเป็นพิเศษไหม
จริงทุกประเทศครับสวยหมดเพราะว่ามาปีที่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนของประเทศไหนก็มีลักษณะพิเศษของแต่ละประเทศแล้วก็น่าน่าดูหมดเลยครับผม
ผมว่าไม่ไม่น่าจะมีที่ไหนยิ่งใหญ่กว่านี้นะยิ่งใหญ่ประมาณนี้นี่หายากมากนะฮะในบ้านเราพัทยามาจากกรุงเทพก็ไม่ไกลใช่ไหม
ที่เนี่ยใหญ่สุดแล้วที่ผมเจอมาเนาะแล้วสวยมาก
น่าจะที่สุดแล้วอะ อลังการมากรับรองว่าดูแล้วจะฟินแบบสุดๆครับ
ต้องเห็นด้วยตาตัวเองว่ามันจะเวอร์มันจะพลุขนาดไหนแต่ตอนนี้แองจี้เจอคดีก็ฟินแล้วค่ะ <laughs> ยากอ่ะ
Happy birthday to you บอกเลยทำเอาพระเอกหนุ่มเติ้ลธนพลยิ้มแก้มปริเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณนิดอรพันธ์ส่งเค้กมาเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดย้อนหลังหนุ่มเติ้ลกลางกองละคร แต่ที่ดีใจ double ก็เห็นจะเป็นเหล่าแฟนคลับคนรักเติ้ลที่รวมตัวกันมาเซอร์ไพรส์อ่าว่าแต่ปีนี้เพิ่งจะสิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนนะเปล่าจ้าเติ้ล
เป๊ะเลย เป๊ะเลยสามสิบเป๊ะเลยทำงานทุกวันยังรู้สึกว่าตัวเองอายุยี่สิบกว่าๆอยู่ ที่แรกนึกว่าจะไม่มาเห็นเงียบๆกันนึกว่าต่างคนต่างทำงานวันนี้วัน วันอะไรวันอังคารด้วยเนาะก็ขอบคุณมากครับที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิด
หนุ่มเติ้ลสามสิบ ส่วนพระเอกหนุ่มกันกันตถาวรปีนี้ ยี่สิบเก้า ปีเต็ม ก็มีเหล่าแฟนคลับที่เดินทางมาด้วยใจจากต่างจังหวัด มา birthday ให้แบบใกล้ชิดให้ปลื้มปริ่มอีกด้วย
ก็ก็ขอให้มีความสุขนะฮะจริงๆพี่กันเขาเป็นคนที่มีทุกอย่างครบอยู่แล้วห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าเพราะพี่ทำงานเยอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงครับ
อย่างหวานใจให้อะไรเป็นของขวัญ
นี่ไง
ก็มีขอไว้บ้าง คือมันไม่ต้องเซอร์ไพรส์กันแล้วแหละ มันมันโตๆกันแล้วก็แค่แค่อยากให้เขาเป็นคนซื้อชิ้นนี้ให้อะไรเงี้ยครับ
อยากได้นะอะไรอย่างงี้บอกไว้ก่อนอะไรเงี้ย
บอกเลยว่าเราเราขอชิ้นนี้นะ อยากอยากให้เธอเป็นคนซื้อให้เราถือว่ามันมันจะได้เฮงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นี่
อะไรคะพอบอกได้ไหมคะ
จริงขอกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์ไว้ครับ
ด้านเมียพระเอกอย่างเอพรทิพย์ก็เผยถึงเรื่องที่ทำเซอร์ไพรส์สามีหนุ่มป๋อในวันเกิดที่ผ่านมาว่า สามี happy หน้าบานฝุดๆที่เจ้าตัวลงทุนจัดของขวัญให้ถึงสิบชิ้น
พี่เปาบอกว่าให้อะไรแต่ละอย่างเขาบอกเฮ้ยแต่มันก็เป็นทุกอย่างที่แบบที่เขาชอบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำไมต้องเป็นสิบอย่างเลยพี่
คือครบรอบสิบปีที่คบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไอ้ที่เล่นๆของขวัญหลายชิ้นนี่คือของขวัญเล่นๆคืออาจจะเป็นพวกแบบยาลดกรดมาม่าเกาหลียาดมหรืออะไรที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยสิบอย่างแต่ว่าไอ้ของจริงๆน่ะคือยังไม่ใช่ คือก็อุบอิบเอาไว้กันสองคนเลย โหยไม่เอาอ่ะไม่บอกไปถามพี่ป๋อเองเขิน
เบรกกันนิดเดียว เดี๋ยวจัดข่าวดูสนุกมาเสิร์ฟกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
ร่วมกระจายข่าวโดย ใหม่ ลอรีเอะ Super Gentle Plus
ขอ firm กันอีกทีค่ะว่าวันนี้ข่าวแน่นจริงอะไรจริง แต่ก็ยังมีข่าวมาให้อัปเดตกันอีกนะ
หน้าบานสุดๆไปเลย เมื่อมีหนุ่มหน้าหวานมามอบช่อดอกไม้ให้สักกลางงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแรกของสาวเอสเธอร์ แต่งานนี้เอสเธอร์ก็ขอเบรกเอียดว่าคนนี้ไม่ใช่หนุ่มรู้ใจนะคะ แต่ที่ต้องทำให้สะดุดกึกก็ข่าวเมาส์แรงว่าเอสเธอร์เข้าข่ายรายชื่อดาราสาวแอบทำอาชีพไม่ดีไม่งาม แต่เจ้าตัวก็ชิวๆกับข่าวเนี้ย
จริงเหรอคะหนูก็เพิ่งเคยได้ยินแต่ว่าไม่ไม่ค่ะคืออย่างที่บอกว่าไม่รู้จะตอบยังไง
แล้วจะกังวลไหมเราเป็นนางเอกเรียบร้อยด้วยทำไมถึงมาโดนประเด็นนี้อะไร
จริงๆแล้วอาจจะมีเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่าที่ว่าคือก็พูดไปจนคำพูดมันบิดเบียนไปเรื่อยๆเพราะว่าหลายปากหลายเสียงเราก็ไม่รู้ว่ามูลสาเหตุมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูได้บ่อย ไม่เคยเบื่อ ก็ต้องช่วงนี้เลย อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ขอพุ่งเป้าไปที่ซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภากับเรื่องราวรักคลุมเครือ ซึ่งอยู่ในช่วงระยะทำใจกับหนุ่มแอมพิธานเพราะเมื่อวันเกิดของสาวอ้ำที่ผ่านมาก็ยังคงไร้เงาหนุ่มแอมอีกตามเคย งานนี้คงทำเอาแฟนคลับที่คอยลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน ต้องสดแห้วไปตามๆกัน เท่านั้นยังไม่พอเจอดาวกระจายเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าสาวอ้ำจะมีสีหน้าและแววตาแดงกล่ำไม่สดใสเลยพอจะขออัปเดตเรื่องรักสาวอ้ำก็เผยสั้นๆมาเพียงว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เรื่องใดๆทั้งสิ้นพร้อมรีบเดินชิ่งไปทันที ถึงไม่พร้อมจะพูดเรื่องอกหักรักคุดแต่อย่างอ้ำพัชราภาจะให้มาหงอยๆเหงาๆไม่มีทางสลาเพราะถึงเวลาปาร์ตี้กับกวนเพื่อนทั้งทีนางก็มันสุดเหวี่ยงแม่เต้นเพื่อลืมเธอปะเนี่ย
วันนี้หมดเวลากระจายข่าวแล้วค่ะ ถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่มิ้งก็ไม่ได้หยุดกระจายข่าวนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากสยามสแควร์ เครื่องประดับจากกอริคามิและมิสพิตตี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ